กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับ คลิปนี้ก็จะมาอยู่กับเกม conqueror's blade วันนี้ก็จะมาอยู่กับตัวนักธนูนะฮะสำหรับซีซั่นหนึ่งนะครับผม วิธีการเล่นนะครับค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะเรามาดูที่ skill ก่อนนะครับ skill อันแรกนะฮะเป็นระบุเป้าหมายนะครับในการโจมตีนะครับ ส่วน skill ที่สองนะครับกดสองปุ๊บนะฮะก็จะเป็นการนะครับเจาะเกราะนะครับแล้วทำให้เลือดไหลศัตรูเนี่ยจะติดสถานะเลือดไหลนะครับผมกด เอฟ หนึ่ง นะครับก็จะเป็นแบบกระจายตัวแบบนี้นะฮะหลักๆแล้วนะครับผมจะใช้แบบเป็นแบบกระจายตัวซะมากกว่านะครับ ส่วนกด เอฟ สอง อ่าจะเป็นแบบเกาะกลุ่มกันแบบนี้ครับผมจำกัดพื้นที่นะครับอีกนิดนึงนะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ เวลาในการใช้นะฮะระยะในการโจมตีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะปานกลางนะครับ เวลายิงมุมโค้งนะครับ ก็อย่างที่เห็นในคลิปได้เลยนะครับ คุณผู้ชมอ่าเรามาดู gameplay กันเลยดีกว่าครับผม เห็นไหมครับยิงทับม้านะฮะก็อยู่ที่ประมาณนี้ฮะสองสามร้อยนะคือ damage มันไม่ค่อยแรงนะฮะมันยิงไวมากมันยิงไวมากครับผม ยิงเลยได้นิดหน่อยนะฮะอันเนี้ยเห็นไหมนะครับยิงพวกสายถึกก็พอได้อยู่นะคุณผู้ชม ยิงยิงพวกสายถึกพอได้อยู่แต่มันไม่ได้แบบ damage อะไรจ๋าๆนะครับโดยมากมันจะเป็นแบบ damage แบบเจาะเกราะมากกว่าเอ่อทำให้เลือดไหลมากกว่านะครับคุณผู้ชม โอ้โดนยับ นะฮะยิงพวกสายถึกเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะฮะ นิดนึงนิดนึงนะ damage ในการเจาะเกราะเนี่ยค่อนข้างจะต่ำ นะ บอกไว้นิดนึงนะผมเป็นมือใหม่หัดเล่น assassin นะฮะดู นะครับ ค่าพี่หกนะฮะเพื่อที่จะเก็บแต้มทำอ่า อะไรนะไม่ให้ตายอ่ะผมก็พยายามที่จะ last shot นะครับคุณผู้ชมแต้มที่ไม่ให้ตายก็คือ ฆ่าทั้งหมดเจ็ดตัวมั้งครับนะอันนี้ผมยังอัพไม่เต็มไงก็พยายามอยู่ พยายามเก็บแต้มอยู่นะฮะคุณผู้ชมโอ้ยเข้าไปลำบากเนี้ยเดี๋ยวเข้าไปเลยฮะเดี๋ยวผมตายโอ้เกือบ ยิงแรงมากนะคุณผู้ชมอันนี้เป็น gameplay นะครับคร่าวๆแล้วกันนะฮะเวลาเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนเราก็ต้องเพื่อนดันเราก็ต้องดันด้วยนะฮะไม่ใช่เพื่อนดันแล้วเราไม่ดันนะครับคุณผู้ชม เราก็จะแพ้เอานะครับ โอ้ โดนโดนโอ้โห มาอย่างนี้เข้าไปจับซะหน่อยอืมอืม จึ๊บจึ๊บจึ๊บตายแล้วครับผมคุณผู้ชมเอ้ยอย่าตายนั่นแน่ ผมติดเลือดสาดมาอีกนะฮะ โอ้ยได้คิวเจ็ดตัวนะอุ้ยแปด <laughs> โอ้ได้คิวแปดตัวนะครับคุณผู้ชมนะฟุกฟุกมานะแต่เป็นระดับ B ไงนะครับคุณผู้ชมเล่นไม่ได้เก่งนะฮะเน้นแบบเรามีส่วนร่วมกับทีมนิดนึงนะดูนี่ครับที่ใครหา quest อยู่นะเนี่ยเนี่ยตำนานอ่าขั้นเทพนะครับที่ quest ของ assassin นะครับนี่ต้องฆ่าเจ็ดตัวโดยที่ไม่ตายนะครับคุณผู้ชมถึงจะได้อ่าขั้นเทพมาใช้ทั้งหมดสามเหรียญ นะเทพสงครามนะประมาณนี้นะครับวิธีการทำ quest เอส เอส หนึ่ง นะครับหรือว่าซีซั่นหนึ่งให้กด เอฟ ห้า เข้าไปปึ๊บเราไปที่ท้าทายประจำฤดูกาลนะฮะเห็นเมาส์ไหมฮะไปเปลี่ยนที่ตรงนี้ครับผมนี่เราไปที่ซีซั่นหนึ่งแล้วกดใช่นี่อันนี้คือเราทำ quest ซีซั่นหนึ่งได้เลยนะครับม้าขานเนี่ยค่อนข้างจะดีนะฮะแต่ตอนนี้ปรับ nerf ไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะ damage ก็ยังแรงอยู่นะฮะดูครับนะม้านี้ผมรีวิวไปแล้วนะฮะนี่ครับ quest ซีซั่นหนึ่งนะฮะทำทำง่ายมากนะครับคุณผู้ชมทำง่ายมากบอกไว้ก่อนนะฮะทำง่ายมากลองมาทำกันดูนะฮะแล้ว damage นะครับของนักธนูเนี่ยค่อนข้างจะแรงเรามาดูการอัพกันดีกว่าครับการอัพนะฮะส่วน rune นะครับใครมี rune อะไรดีๆก็ใส่กันได้ส่วนของผมเนี่ยมี rune เท่านี้กำลังตัดสินใจว่าจะใส่ rune อันไหนต่อนะเดี๋ยวผมต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เอามารีวิวให้คุณผู้ชมดูก่อนเรามาดูที่ skill กัน skill เนี่ยของผมเนี่ยจะอัพเป็นทั้งข้างบนทั้งหมดนะยิ่งอัพถึงเลเวลสิบสี่ก็คือเวลนี้นั่นเองนะครับก็จะได้เวลาเรายิงธนูเนี่ยก็จะติดติดเลือดออกนะครับอีกห้าสิบแต้มรวมแล้วเลือดออกเนี่ยก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับอยู่ที่ประมาณพันกว่าแต่ยิงเนี่ยไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่นะเพราะว่า damage ค่อนข้างจะน้อยส่วน skill ก็มีแค่สองอันตามตามที่ผมได้รีวิวไป skill ที่สองเนี่ยต้องกดเอาไว้นะครับให้มันหมุนๆนะครับแล้วจะยิงนะครับติดเลือดออกนะครับยิงเร็วนะครับเรามาดูนะครับเลือด สองพัน กว่าจำนวนคนอยู่ที่ สามสิบสอง ควบคุมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ อัตราการวิ่งนะครับอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ ระยะการยิงเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะฮะค่อนข้างที่จะไกลนะครับเกือบ เก้าสิบ ก็จำนวนกระสุนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะเก็บเกี่ยวไม่ต้องแล้วกันนะฮะ damage หนึ่งพันสองร้อย up นะครับเห็นไหมส่วนพลังป้องกันไม่ต้องไปพูดถึงนะครับเพราะว่าเป็นสายยิงไกลนะครับเน้นยิงแรงอย่างเดียวนะส่วนเวลาเลือดออกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชมส่วน damage ต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาแต่ถ้าเกิดยิงพวกสายหอกหรือว่าอะไรเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมใช้ได้ดีโอเคก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วกันนะครับคุณผู้ชมลองเอามาใช้แล้วก็เล่นกันได้นะสำหรับมือใหม่ยังไงก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันให้ด้วยสวัสดีครับ